สวัสดีจ้า หนูชื่อจิ๊บเด้อจ้า เป็นคนอีสานหนองคายจ้ะ หนูเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย หนูไปรักษาอยู่ที่ยะลา กะหมอที่ยะลาบอกว่า รักษาบ่ได้แล้ว หนูก็เลยกลับมาอยู่อีสานบ้านเกิดเฮา มาอยู่กับแม่ กะหนูก็เลยไปรักษาเข้าคีโมสองครั้ง หนูบ่ไหว หนูก็เลยกลับมา มานอนรอความตายอยู่บ้าน กะมีคนแนะนำโทรมาบอกหนูว่า ให้โทรไปหาพี่เส เอาเบอร์ให้หนู หนูเลยโทรไปหาพี่เส พี่เสก็เลยแนะนำให้ใช้ยากัญชาโตนี้จ้ะ หนูใช้มานี่ขวดที่ 2 แล้วจ้ะ ใช้มาแล้ว ก็หนูรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นนะจ้ะ ดีขึ้น ก็ทีนี้ จากที่ว่าหนูเป็นมะเร็งตับเนาะ ระยะสุดท้าย จนท้องบวมแล้ว ก็หนูใช้โตนี้ล่ะ ใช้มานี่ขวดที่ 2 แล้วจ้ะ ใช้มามันก็ยุบแล้ว มันยุบลง ท้องยุบลงจ้ะ หนูก็เลยไปหาหมอ ไปเข้า CT ก็ไปเข้า CT ก็หมอก็เบิ่งให้หนูว่า เอ้า มันคือมหัศจรรย์แท้ จากที่ตับมันเป็นจุดดำทั่วตับแล้วจ้ะ กะทีนี้ เพราะว่าเบิ่งแล้ว หมอบอกว่ามันบ่มีแล้วจ้ะ จากที่ดำๆ มันหายจางใสไปเลยจ้ะ กะทีนี้ หนูก็เลยใช้ตัวนี้ มื้อหนึ่งสามเทื่อจ้ะ เช้า เที่ยง ก่อนนอน หนูหยด มหัศจรรย์จริงๆ จ้ะ กัญชา หนูขอบคุณพี่เสเด้อจ้ะ ที่ให้ชีวิตหนูกลับคืนมา ถ้าหนูบ่ได้พี่เส หนูก็บ่มีมื้อนี้ หนูก็บ่หาย หนูได้กลับคืนมาแล้วจ้ะ หนูได้ชีวิตกลับคืนมาแล้ว ก็หนูขอบพระคุณพี่เสหลายๆ เด้อจ้ะ ที่ส่งยากัญชามาให้ หนูขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ